ครับผมใน Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันนี้มาพูดถึงเรื่อง Cube กันนะครับผม Qubic นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้โหลดนะไม่มีกิจกรรมแจกฟรีนะครับซึ่งอันนี้ผมลืมนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเราทำทันครับผมณเวลานี้นะครับผมสำหรับใครที่มาเอาตอนนี้นะครับผมวิธีการก็คือการดาวน์โหลดนะครับ Cube นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยกดลงทะเบียนปกตินะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะผมลองเช็คไวรัสเรียบร้อยแล้วหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมลงทะเบียนปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะครับล็อกอินธรรมดาในการใช้อีเมลนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมไปที่ wallet ในการสร้าง wallet ธรรมดานะครับผมใส่รหัสธรรมดาทั่วไปแล้วก็มีคำถามที่เขาให้ทำนะครับแค่นั้นเองจบแล้วครับผมซึ่งในเกมของ Cube เนี่ยในอนาคตน่าจะมีหลายๆเกมที่น่าสนใจมากนะครับผมซึ่งผมคิดว่า Seven Deadly Sin ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็มีโยไคด้วยนะครับผมอันนึงที่คุณต้องเข้าไปทำตอนนี้นะครับคือ Daily Check-in นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่เข้าไป view detail ได้และจะมีการกดรับนะครับซึ่งณเวลานี้อาจจะช้าไปหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับผมแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับผมจะได้อีกสามกล่องนะครับซึ่งกล่องแต่ละกล่องเนี่ยสามารถที่จะได้รับนะครับผมจนถึงวันที่ห้าเอาไม่ใช่ดิขออภัยวันที่สองเดือนห้านะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะสมัครทันในณเวลานี้นะไอช่วงก่อนๆผมทำไม่ทันนะผมลืมฮะ Emotion ที่ได้ แปดพันแปดร้อย โกที่จะใช้ในตัว Golden Boss นะครับผมแล้วก็ Premium Sheet นะที่จะเอาไว้ใช้ได้ในในอนาคตซึ่งมีคุณค่ามากนะครับผมที่จะมากดรับนะสามกล่องนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผมอันก่อนๆไม่ได้ไม่เป็นไรช่างหัวมันครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับใครที่อยากทำรีบมาทำกันนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากเกินไปสำหรับทุกท่านนะครับในตัว Cube นะครับผมซึ่งเป็น wallet นะครับผมสำหรับการที่ในการเริ่มต้นในการเล่นเกมนะครับของตัว Cube ทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดของ Cube นะครับผมในครั้งหน้านะครับผม Qubic ในครั้งหน้านะเพราะว่ารายละเอียดของมันค่อนข้างเยอะนะครับ white paper ของมันก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับในหนึ่งนาทีนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้และทุกคนไปรับรางวัลอีกสามชิ้นจากวันข้างหน้าได้นะครับผมเป็น day เป็น day check in นะก็คือวันนี้พรุ่งนี้อีกแล้วก็วันที่แปดนะครับผมวันสุดท้ายซึ่งต้องไปรับนะครับผมประมาณนี้จ้าไว้เจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีครับ